ช้าตอน
โอ้ยสวัสดีครับพี่น้องข้อยลืมกด
ตอนเจ็ดโมง
เจ็ดโมงเจ็ดโมงเช้าพี่น้อง
เจ็ดโมงเช้าอัน
เจะภาพโทรมา
รถแห่เมื่อเช้านี้เนาะโทรมาเนาะอยู่อยู่กระนวลนะคะ
ครับ ครับ
บ้านบ้านบ้านนามูล
นา
ตำบล
อืม
มูล
ดุนศาสตร์
โทรศัพท์
ครับพู้นน่ะ
โทรมาแต่เช้าเลย บอกว่า
รถแห่รถแห่
คือ งงเลย คือเป็นสายเช้าไง เช้าก็แบบ ยังมาตื่น
เช้าก็เจ็ด
โอ
เนาะเจ็ดโมง
โมงหกโมงนะ
้ครับ
แล้วเธอเจ็ดโมงเลยเด้หกโมงหาสิบหาเกือบเจ็ดโมง
พู้นน่ะ
โทรมาบอกว่า อ่ารถแห่ลำเพลินเต้ยเสดิร์ดแม่นบ่ครับเลยว่าจ้าแม่น
อืม
เลยเบิ่งให้แหน่ว่าวันที่สิบสี่อ่าสิบสี่พฤศจิกาว่างบ่ก็เลยว่าว่างอยู่คันหนึงก็เลยว่าจั่งซี้
อืม
ยังพอว่างอยู่ไง
ครับ
ว่างแบบ
ๆ ๆ
โอเคครับแล้วก็ถามราคาเนาะว่าอยู่กันว่านี่จั่งซี้ถามราคาโอเคครับเดี๋ยวขอ
น่ะ
add ไลน์แหน่เดี๋ยวสิแบบโอนมาจำเลยเดี๋ยวมื้อเช้าว่าทันได้เขียนสัญญาให้เลาอยู่เดี๋ยวไปเขียนสัญญาให้เลาแล้วก็
ว้า
รถแห่ก็ได้งาน
ว
นาน
เด้วันนี้วันนี้รถแห่แล้วก็เสดิร์ด
สุดยอด
ไปทายน้ำแน่
แบน รถแห่เสดิร์ดแบนแล้วก็
วงใหญ่
วงใหญ่วันนี้
วงใหญ่เบ้
ว้า
สามงาน
ว
เย้
ย ปังสุดละ
เย้เย้เย้
อะไรนะซออะไรนะ
สาวน้อย โอ
เย้เย้เย้
ซอ
้ย
อะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรนะ
มีข่าวดี
ไปไป
ไปเพิ่งคลิปดูกันเลยครับ
ไปเบิ้งคลิปผู้อื่นก็ได้ ไปเข้าห้องน้ำให้มันเร็ว
ครับ
มีข่าวดีมาบอก
เออ
ของเจ้าน้ำ
อ่ะนี่ยัง
พี่ฮอดดี้แล้วก็แบบเนี่ย น้องๆเนี่ย
ค่ะ
น้องตันกับอันเนี้ย
อืม
อ่ะ
วงใหญ่มีงานเข้า
โอ
เด้อ
แล้วก็
้
วันที่สิบสี่กุมภาวงใหญ่หกแปดคนเนี้ย
หกแปด
โอ้
หกแปด
จองข้ามปี
อยู่หอดบอ
สองปี แล้วของพี่เขม
เฮ้ย ถามเจ้าของอ่ะนะ
นั่น
ของพี่เขมรถแห่
นั่น
ป๊าด
งานเขาคือกัน
งานเขากัน
ของพี่เขมรถแห่วันที่สิบสี่พฤศจิกาหกหก
นะ
อ๋อ
ของชมพู่เสดิร์ดแบน วันที่ยี่สิบเจ็ดตุลา
โอ้งานเขางานเขารัวๆ
งานเขาล้วนๆเลยครับพี่น้อง
จ้ะ
แต่ว่าอัน
ใกล้สุดแล้วเด้นี่ยี่สิบเจ็ดตุลานี่คือ
ไก่นี่
แล้วบอกว่าขอคิวนี้เร็วที่สุด
ใกล้สุดแล้วเอาเร็วสุดแล้วเด้นี่
เออ เร็วสุดแล้ว
เร็วสุดแล้ว
ไปกับเบิ้ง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 เห็นแล้วไปไป
ปังแฮง
ว้าว
ปฏิทิน
ปังมากปังมาก
ปังแฮงเสดิร์ดแบนปังมาก ปังมาก
สุดยอดครับ
อืม
ถือว่าเป็นข่าวดีมากเลย
สุดยอดครับพี่น้อง
ใช่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเว้าแฮงอย่าเว้าแฮงเดี๋ยวไอ้แก้มมันสิมาถ่ายนำมันมาแล้ว
ในเครือสาวหน่อย
นั่นแก้มแก้มบอลูได้นั่นเขาได้เขาข้าวดีเนี่ย
แก้มบ่รู้หยังหรอ
เขาข้าวดี
ข่าวดี
เออ
เร็วๆ เข้ามาถ่ายเร็ว
ซอมาแจ้งข่าวดีครับพี่น้อง
มีเมื่อยนำอัน
โอ้ย คือหาวเจนอ
เมื่อยนำงานปี68นี่แหละ
คือหาวเจนอ
ย้านยายไลอยู่บ่ฮอด
ๆ โอ้ยเราปวด
เออ
เอา
ถามกันแล้ว
ขาเนาะขาเรียบเนาะ
แม่น
ปรากฏวิดีโออยู่บ่นี่
เอ้า
ปรากฏอยู่
แต่ข้อยยังบ่กดว่าหั้นข้อยถ่ายจนแล้วข้อยได้มากดใหม่ <laughs> ตั้งกล้องซื่อๆบ่ถ่ายแหม
อ๋อเฉพาะบอกคอยบอกอันอันนั้นอีก
ฝากกันฝากงานพี่น้อง
แม่น
อันนี้ที่บอก
ผมถ่ายผมผมบ่ได้กด
ปัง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 
เอาซ้อเขาพักผ่อนเลยครับ ผมไอ้แก้มมาแล้วครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ ให้ซ้อเขาพักผ่อนซ้อสิพักผ่อนแล้ว
ต่อสิเขาพักผ่อนแล้ว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
จ้ะ
การใช้ขี่บ่แล้วก็ยังแล่นออกมาแหม
ได้ยินเสียงไหม
เออ
โว้ยวางสันติ
ขี่ ขี่ข้าไปอยู่ได้เดี๋ยวนี้
สวัสดีค่ะ
อุ้ย
สวัสดีครับ
พันจะ
เว้าเว้าเป็นตาขี้เดียดแท้
อุ้ย
ไม่เม็ดกินนี่กินดาบันนะไม่ได้กิน
อุ้ย
กินอะไร
กินเปรี้ยว
อุ้ยไม่ใช่หรอก
แต่ละคลิปนี้กันแล้วพี่น้องเพียง
เฮ้ย
อ้าว
นั่น ไม่
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวไม่ได้แล้วพอแล้วแล้วถ่ายก้อนแต่ต้องไปย่างคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยว อืม
บ่
ใช่
บ่เราถ่ายตั้งแต่ผมลำอยู่พี้แหมลำอุบลอยู่พี้แหม
ใช่ใช่
ไทยอีหลีเหรอ
เออ
ข่อยย่างไปย่างมาพอแล้วนั่งอยู่ตรงกลางไหม
แม่
ข่อยไปย่างอุ้มลำเพื่อนลำแพนย่างไปย่างมา
บ่น่าพลาด บ่น่าพลาดเลยกูบ่น่าปวดขี่เลยเพราะนี่รอเจ้าพลาดแล้ว
แม่น ซ้อ พลาดจั่งใดเลาเลาย่าง
เจ้า
ไปยังไปยัง
มาแล้วเราเห็นเราหลบไป
เดี๋ยวจักนาที
นี
ไปยั่ง
พี่น้องครับไปแล้วครับผม
เบิดอะ
เอาสิได้สัวกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาเอา
นั่น
ไปอีหลีวะ
เอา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 สวัสดีครับ
ไม่เพิ่นลงเราบ่ได้จะเฝ้าอับก่อนไง
เออเออเออ
โอ้ให้เพิ่นอัปโหลดซั้นน่ะ
เขาพาพี่ดีอ่ะ
ปิดกั้นได้แหมเนาะ
เออติดเหลืองได้ไหมเนาะ
เอาอีกกัน
ของไฟได้ไหม
เออ
ไม่แจ้งแจ้งข่าวดีอีก
โอ๊ย คุณน่ะ
เอาสิ
ฮะ
ข่าวดีค่ะพี่น้องข่าวดี
จะบอกยังก็ได้
ข่าวดี
ค่
ครับ
จะบอกยังก็ได้เดี๋ยวนี้คือไงได้ไหนได้ไทยไหม
ะ
เอาแน่
ว่า
บ่แล้วอั่นซ้อเลามาแจ้งข่าว
แจ้งข่าวดีสำหรับพ่อหลอด
อา
อ้าวขอรอแค่มีข่าวดีบัดนี้
พ่อหลอดก็มีข่าวดี
พ่อหลอด
เออ
เพิ่นบ่รับแล้ว
เพราะว่า
ฮ้วยๆๆๆๆฮ้วย
โอ้ยห้าแดกดัก
จะได้เมื่อบ้านแล้ว
คือข่าวดีสำหรับคุณพ่อก็คือว่า
จะได้กลับบ้าน เออ
วันที่ วันที่เท่าไหร่ก่อน
ๆนั่นๆ
14กุมภาหกแปดเรามีงานเข้าวงใหญ่
เอ
โอ้
อ๋
อ
ก็คือว่าคุณพ่อมีงาน
อ
แม่นบอกว่าคุณพ่อมีงาน
ก็เป็นข่าวดีสำหรับเรา
จองคำปี
แต่ว่าอั่น
แต่ว่า
สองปี
ถามกลับได้บัดนี้
ฮะ
สิยื่นฮอดพุ่นบ่ล่ะ
ฮ้วย
เขาว่าการใช้เดสิไปก่อนหั่นน่ะ
เอาติเอากระแสบกไปกับสัญญาเหลือหลายอยู่
อย่าว่าแต่พ่อแหลมเลาก็ยังอยู่
เอออยู่น้ำกันนี่ล่ะทั้งหมดสุ
เออ
อือ
ขูสุคนนี่ห้ามไปใส่
เออ
เออ
เออห้ามห้ามขาดห้ามล่าห้าม
ผมแม่งผมแม่งสิเฮ็ดสัญญาเงา
ห้ามตาย
เออ
ฮ้วยๆ
เออ
ประมาณนั้น
เจ้าน้ำมานาแล้ว
เอา
งานเข้าสามงาน
บ่เกี่ยวเดะอยู่รถแห่
สามอ่ะปาด
รถแห่หนึ่งงานแล้วก็เสด็จแบนหนึ่งงาน
ปาดลำแพนเก่งมาก
เออ
แล้วเก่งมากเย่ยกมือขึ้น
เลย ลำแพนเก่งมากเลยตบมือก่อน่
เย
ตบมือ
สุดยอดเลยทีเดียวครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้
ตบมือเร็ว
อ้
ครับ
นั่น
อ้า
าว
เราร้องแล้ว
ว
เรียบร้อยแล้ว ไปแล้วไป
บ่บ่
แล้ว
บ่ทันพอเว้าซื่อๆ
เอาสิ
เพราะว่าถ่าย
ซ่อมไหมซ่อมไหม
ถ่ายมานำหมู่เดะแต่ว่าบ่ได้กด
โอ้ย
บัดเบิ่งเวลามีมันยังค้างอยู่ศูนย์อยู่ซั้น
พี่น้องสำหรับคลิปนี้ครับ
อ้าว
กดไลค์นะ
อ้าว
อ้าว
คะ
สิครบแล้ว
กดแชร์นะคะ
ลงลงลงไป
อ้าวสิได้ย่างไปได้ปะที่นี่
ข่าวดีสำหรับพี่สองงาน
เอาปะซ้อไปเลยเดี๋ยวผมย่างนำเองซ้อไปเลยครับ ไปเลยครับซ้อไปเลยผมย่างนำเองครับ
ไป ไปเบิ่งกันค้นครัวป่ากัน
นาน
นี่เด้นี่เด้แม่ แม่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แม่ครัวป่าเก่งนี่แม่
เอา
นี่เด้ไอ้แก้มนี่เด้แม่ครัวไปแม่แก้ม
ไปหยัง
ครัวปลาไหม
ขั้วปลาเมืองทานังขั้วปลาแม่ขั้วข่อยแน่เลิศคือหยังนี่เห็นบ่นี่เขาเอิ้นว่าหมอลำแท้
เออ
แล้วเฮ็ดอันนี้เดี๋ยวสิเฮ็ดอันนี้เห็นปะเฮ็ดดีดีแหม
ไม่
อืม
ผมลงไปแล้วคลิปหนึ่ง
คุณน่ะ
คนบ่เบิ่งเลย
คนบอก
อย่าไล่เจ้าไปหาขี่มันแล้ว
ปวด ปวดสวงน้ำยายไล่เดี๋ยวนี้
ไป
ขี้ก็บ่แล้วเด้อเดี๋ยวแม่ใหญ่อันนี้
โอ้ย
เม็ดกี
เอาเข้าห้องน้ำ
เจ้า
ตื่นเช้ามาเขาว่าให้เว้าเลี้ยง
ว่างหัน
เจ้าล่างบ่
ขี่เลี้ยงตด
เข้าว่างหันนี่เข้าห้องน้ำว่างหันหูยินเสียงซ้อจั่งใดยังเปิดประตูชักโครกกดยังบุนี่
เปล่าวันเดียววันเดียว
โอ้ยล่างดากบ่
กดให้แน่เด้อ
เอา
โอ
เอาเอาเอา
้
เอาพอแล้วมา
เอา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 
หักกันหักกัน
แม่อยู่พี่
โอ้ยยังรักกันยังรักกัน
เอา
เอาหลงแม่ติหนู
แม่อยู่พี่
ไม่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 รักกันรักกันรักมาก
ว้ายสิมาหลงแม่
โอ้
รักมาก
หยัง
แม่ก่อนไปกรุงเทพสี่
เอา
ลองมือเสร็จแล้วครับ
มือ
ลองมาเสร็จแล้ว
ลูก ไม่ข่อยอุ้มเลย
ลองมือเสร็จแล้ว
โอ้โอ้โอ้
ปล่อยลงปล่อยลงกระสัน
โอ
ข้าไป้ข้าไปข้าเข้าไปข้า
บ่ได้กระสันบ่ได้
ยายทำมันนั้นอยู่ป๊าด
เข้าไปข้าเข้าไปขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
ให้จะอยู่กับย
ขึ้นรถขึ้นรถ
เอาไป
าย
กับยาย
ขึ้นรถไปขึ้นรถนะ
ขึ้นรถขึ้นรถเลย
ชี้หน้าเลยใครทำอะไร
แม่
เนี่ย
ลูกหลงแม่
อะ
แล้ว
เอามามาดูปลา
ใครทำอะไรดูดูดูกล้องเต็มเลย
มาดูปลามาดูปลา
ดูกล้องทีเลย
เออ
เนี่ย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 เนี่
อย่าร้องไม่สวย
แล้วเพื่อนไปใส่นี่
ยเนี่ยดูอันนี้เนี่ย
ไม่สวย
เพื่อนไปโรงเรียน
นอนเหรอ
ใคร
เอาไปโรงเรียนเหรอ
เพื่อนไปโรงเรียนมื้อนี้วันจันทร์
ไปโรงเรียนแล้วมาถึงก็ไปโรงเรียน
มื้อนี้วันจันทร์
เจ้าเคยได้ยินเพลงเพิ่นบอกว่า
ได้ยัง
มา
อยู่กับยายมาตั้งแต่เล็กอ่า
มาตั้งแต่เล็ก
เฮ้ย
เอาไปก็สั่น
กับยาย
อุ้ยคือเก่าแต่หนูไม่ค่อยได้ยิน
มาตั้งแต่เด็ก
มาตั้งแต่เด็กอ่า
ฮ้วยบ่เก่าจั่งใดเบิ่งหน้าเลาแหน่
เฮ้ย
พู้น
เออ
รุ่นลายครามอืม
ใจข้ามเสีย
ลายครามตัวนี้มีแต่รุ่นลายครามบ่บ่ได้ยินจั่งใดฮะ
ข้ามไหน
อยากอยู่น้ำยายเนาะ
รุ่นอนุรักษ์นั่นแหม
ปวด
เครื่องปั้นดินเผานั่นแหม
พี่น้องมันเป็นหน่อยๆด้วยครับ เดี๋ยวมาพาพี่น้องมาเบิ่งขั้นตอนหนึง
พอด ไอการใช้เป็นมาเจ้าเด้เจ้าคือย่อมฮะ
ผมเป็นหยัง อ่ะ
อันนี้ก็ต้องยอมรับว่า
ซ้อเข้าบ้านแล้วครับพี่น้อ
อ่า
ง
อ่าอ่า
อ้าว
เข้าบ้านแล้วครับ
โอเคขอให้วิวเยอะๆแต่ก็จะไปเขียน
นั่น
อุ้ยเบิ่งแน่ล่ะ
สัญญาต่อตัวที่นี่
นั่น เลาก็สิไปเฮ็ดงานเลาต่อ
โอ้ย
เออ
ต่างคนต่างทำงาน
ซั้นตั่วเอ้าเรียนเชิญซ้อครับผม เดี๋ยวผมสิปิดประตูไว้ คันซ้อบ่เข้าไปบ่แล้วเดะ
เราว่าตั้งแต่ครบ
บ่
อ่าปิดประตูปิดประตู
ปิดประตูให้ซ้อก่อน
เออ
เออ
อ่าอ่าเราว่าตั้งแต่ครบ
อย่าอย่าปิด
นาวัน
แต่มันคือคนละอัน
กระจกลงเบาๆ
นาวันได้จะคลิปแล้ว
อ่า
เออ
เอ้าซั้นตั่ว
ว่าไม่ได้ซิปคลิป
เอาขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง
เออ
อ้าวว่าแตะเพื่อนน่ะ
ชมน้ำหน้าผู้มาทีหลังครับผม
เดี๋ยวมาเบา
บ่ต้องไปชมน้ำหน้าเขาดอกแต่ข้อยผู้นั่งเฝ้าก็ยังบ่ได้กดถ่ายวะ
อ่ะปิดกล้อง
มันแม่นติ
เอาถ่ายแต่พร้อมฮอดดี้พู้นแหมฮอดดี้ลงแล้วแหม
ลืมกด
อือเจ้าของน่ะถ่ายใหม่แหม
บ่แม่นได้สองคลิปติเนาะ
เว้าคือหลายอันระดับเพิ่นน่ะ
บ่ถ่ายใหม่อีหลี
ท้ายอยู่ว่าสัน
บ่
มีอยู่ติสิลืมอะ
เออ
ลืม
คันว่าใส่ผู้อื่นน่ะ เขาแกล้งจังสิเขาบ่
บ่
เออ
กดให้
ถ่ายเอง
นอกจากสิใส่พื้นเขาแกล้ง
ถ่ายเอง เออ
อีหลีได้บ่เนาะ
แต่นี่ มันบ่ได้แต่นี่ก็ค้างอยู่ในคลิปไอ้ในเครื่องนี่สามสี่คลิปบ่ทันลง
แมน
จั่งว่าได้นอนดึกบ่แม่นหยังเดะไปลงคลิปเออ
มันแม่นความเล่าล่ะอันอันนี้แม่นความเล่าอยู่เสื้ออยู่ผู้ใดมากกับกด
นั่นล่ะ
พี่ผู้เขาได้
ไทยกดไทยกดไทยผมไม่มีเวลาตัด
กำลังเห็ดโคกงอกๆอยู่พี่สะอ่อนไหลาย
เอาก็กำลังสิตัดหมู่ถ่ายก็ยกนำหมู่ตัวบาด
นั่นแหละล่ะ
นี่เออเอาซั่นตั่วพี่น้อง
ผู้เขานอนเฝ้าอยู่นี่
เอาตัดซักกระสันพี่น้องครับผม
สำหรับคลิปนี้ก็เอา
สำหรับคลิปนี้ก็เอาโอ้ฝากพี่ฝากน้องมาเพียงซ้ำนี่แหละพบพ่อกันคลิปหน้าด้วยครับเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาน้องน้อง ให้อ้ายให้อ้ายมานี่แหน่
ขอบคุณที่ให้การติดตามรับชมนะครับช่องพลอดลำเพลิน OFFiCIAL นะ
เอานั่งนั่งเลยนั่งนั่งเลยน้อง นั่งสิกดให้ไหม
โอ้ยจะกี้หยังดอก
ครับ ขอบคุณครับ
ได้บ่น้องเอาเออโอเคเอา
โอ้ยมันบังกล้อง โอ้ย
เนี่ย
เหลือบาดนี้มาผมเอ้ยนี่แล้ว
เอาอีกแล้ว ไปเมื่อไหร่แล้วพ่อ
สมองเนี่ยไปเบิดแล้ว
รับได้อีหลีวะรับได้อีหลีวะ
เออ
ฮะโอ้พ่อเงา
ก็ได้ซ้ำนั้นแล้ว
ไอ้เขมรับได้อีหลีวะ
เงาปันมาอย่าง
ได้ซ้ำนั้น
เหลือบาดนี้มาผมเอ้ยนี่แล้ว
ได้ซ้ำนั้น
นั่น
หันมาฟังก่อนค่อย
เออ
โอ้
ลมไว
ได้ซ้ำนั้น
อีหลีได้ซ้ำหนี
อย่าว่าต่อ
ได้
อีหลี
หันมาฟัง
ซ้ำนั้นอีหลี
เนาะ
ก่อนค่อยกะมนใช่หน่อยสิได้บา
นี่
คลิปผมถึงเวลาอาวสานแล้วพี่น้องสิขอลองแม่นสั่งแฟน
เนี่ย
ฝากแฟนฟังทุกเขตแควน
คืนนี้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 
ฝากคนฟังทุกเขตแควนเข้ามาเบิง
ดอกไม้ไหล
หลาย ๆ
ได้ได้ได้
ช่วยกดเชียร์ออก เออช่วยกดแชร์ออกไปกดติดตามแน่เด้อท่าน
เอาไหม พิษพิษซอย
ฝากผลงานแน่เด้อเจ้าอืม
มองนี่หลง
ฝากผลงานแน่เด้อท่านอืมผลงานอืม
เป็นเต่าหลงตลอด
ผลงาน
ฝากผลงานแน่เด้อท่าน
เอาไม่ก็ได้ตัว
ถึงแม้นเสียงบ่หวาน
เออ
หาโอ้ย
มันมันมาบ้า
ฝากผลงานน้องใหม่ผมนี่เขมกับมุนชัย
บ่ว่า เออ เออฝาก
เออ
ตาไป
ผลงานแน่เด้อท่าน ฝากผลงานดอนน้องไหม ผมนี่เขมกับมนชัยทายยูทูบฝากพี่น้องทายยูทูบฝากพี่น้อง ดอกเมืองนอกดอกทั่วแดน
เออเออแมนแมนได้ได้
พี่น้องทุกเขตควานมาอีกมาหวังเก้าอีกแล้วโอ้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 ยคลิปนี้มีซอครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
เอาหรอ
เอาแล้ว